กับสวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาอีกแล้วครับท่าน แต่วันนี้ จะพักหลวงพ่อพัดไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมมี หลวงพ่อรวย ที่ผมเก็บสะสมไว้ ยังพอมีอยู่บ้างก็เลยจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวบอกกันเลยว่าวันนี้มีพระนะเนี่ย มีหลวงพ่อรวย หนึ่งหนึ่งองค์สององค์สามองค์แล้วก็สี่สี่เหรียญ อันนี้จะเป็น จะเป็นแหวนนะครับแหวนหลวงพ่อรวย ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดู จริงๆแล้วมันมีผมมีเลสด้วยนะครับเลสอีกสองเส้นแต่ ปล่อยให้ พี่ๆบูชาเช่าต่อไปแล้วครับ ซึ่งผมก็เก็บไว้เช่ามาเก็บไว้ก็ก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้อะไรครับก็เลย เห็นพี่เขาอยากได้เขาก็ขอบูบูเช่าต่อบูชาต่อก็เลย ให้พี่เขาไปนะครับมีสองเส้น สำหรับเหรียญที่เหลือนี้ก็คือเก็บไว้นานแล้วนะครับเนี่ย แล้วบางองค์ก็ มี ญาติญาติให้มาก็เก็บรวมๆไว้ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมทยอยได้ชม นะครับที่วางอยู่เนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แต่วันนี้เดี๋ยวดูแหวน แหวนแหวนเงินเหรียญองค์วงนี้ก่อน นะครับ วันนี้ก็จะมาดูรุ่นนี้เลยนี่ เนี่ยรุ่นรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัตโก อยุธยานะครับสองห้า สองห้าห้าเก้า นี่ครับสองห้าห้าเก้า รุ่น สร้างบารมี รุ่นสร้างบารมีนะครับนี่กล่องจะเป็นแบบนี้เลย ผมเช่ามาก็เก็บไว้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ไม่ค่อยได้ใส่หรอกครับ แทบไม่ได้ใส่เลยครับ เนี่ยเช่ามาก็เก็บไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดมาให้ชมนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหน นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับสวยครับลงยา ลงยาสีสีข้างนอกสีแดงสีเขียว สีน้ำเงิน นะครับ นี่ ลงยาจีวร รุ่นสร้างบารมีครับเดี๋ยวเอา ให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่ครับ รูปหลวงพ่อจะเป็น อย่างนี้นะครับ จมูกจมูกยัง ยังไม่ใสวิ่งอยู่ครับใส่ไม่ใส่ไม่กี่ครั้งเองครับเนี่ย สมมติจะเก็บ แต่ใส่บ้างใส่ บ้าง แต่ ไม่นานใส่ไม่นานครับมีต่อโค้ดนี้จะเป็นโค้ด รวย นะครับแล้วด้านข้างก็จะเป็น นี่ครับ รูปไก่ ไก่วัตโก ห้าเก้า ด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนี้ และอีกด้านนึงก็จะเป็น นางกวักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีคำ จังหวัดอยุธยา นี่ครับ แหวน ที่ผมเช่ามาเก็บไว้ นานแล้วครับเนี่ย นี่ห้าเก้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ห้าหกปีแล้วครับเนี่ย นี่ด้านในก็จะด้านในใต้ใต้แหวนจะมีคำว่า นะครับนี่ มีชื่อรุ่นรุ่นสร้างบารมี แล้วก็อีกฝั่งจะเป็น มหาธาตุเจดีย์ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนี่ย มันต่อโค้ดรวย ฝั่งนี้ไม่ได้ต่ออะไร ใส่บ้างนะใส่บ้างแต่ไม่เยอะนั่น นานๆนานๆทีจะใส่สักครั้งหนึ่งไปงานไป อะไรก็ใส่แต่ไม่ได้ใส่ประจำหรอกครับแต่ว่าจะเก็บซะส่วนใหญ่ เนี่ยครับ สวยครับหลวงพ่อรวยแหวนรุ่นนี้สวย ผมจะไม่ชอบแหวนที่หัวใหญ่ๆผมจะชอบเป็นประมาณนี้ครับหัวเป็นแบนเรียบๆอย่างเงี้ย นะครับบางคนเขาก็ชอบเป็นหัวกลมๆแล้วมีพลอยมีเออไม่ใช่เป็นหัวกลมๆแล้วมีหลวงพ่อตรงกลาง อะไรเงี้ยอันนั้นผมผมก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ นะครับ นี่ครับหลวงพ่อรวย วัดตะโกห้าเก้านะครับรุ่นสร้างบารมี สวยครับเนี่ยผมก็เก็บไว้ห้าหกปีแล้วครับ เช่ามาก็ราคาก็ พอสมควรเหมือนกัน สำหรับใครที่สนใจหรือว่าคิดว่าชอบหรือว่า เออ อยากมีอยากเก็บอะไรก็ ทักทายมาได้นะครับถ้าราคา พอพอไหวผมก็จะปล่อยให้ ให้ไปเก็บไปหาหาเก็บกันไว้นะครับ ก็ดูแต่หลวงพ่อพัดเยอะๆมันก็จะเซ็งนะครับก็เลย คั่นรายการหลวงพ่อรวยบ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามีแต่หลวงพ่อพัด หลวงพ่อรวยก็มี นะครับแต่มีไม่เยอะเหมือนหลวงพ่อพัด นี่ครับ แหวน สวยงามครับแหวน ไม่รู้ใครใคร ใครเช่าไปราคาสมัยนั้นตอนนั้น ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ผมเช่ามาก็หลังจากที่พระจากแหวนนุงเนี้ยออกแล้วผมเช่ามาทีหลังก็ราคา ค่อนข้างจะ หลายตังค์อยู่เหมือนกัน โอเคครับนี่แหวน สำหรับพระนี้ก็พี่ชายให้มา พี่ที่เคารพนับถือกันนี่แหละเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ให้คลิปถัดไปนะครับแล้วก็นี่อีก นี่อีกสององค์ นี่ครับนี่นี่หลวงพ่อรวยเหมือนกันเป็นเนื้อทองแดง เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมารีวิวให้ดูใกล้ๆ แล้วนี่ก็จะเป็นรุ่นเอ่อ รู้สึกจะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับปี ปีเก่ามากเลยครับเนี่ยเขาให้มาอันนี้ ไม่ได้ให้มาหรอกครับคือยากๆเลยนะผม ผมชอบหลวงพ่อรวยอยู่แล้วก็เลย อุ้ย ก็เลยขอ ขอเช่าบูชาต่อเข้ามานี่ครับ นี่จะเป็นรุ่น เขาเรียก อะไรอะเหรียญ เหรียญอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามามาให้ดูคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ดู เหรียญนี้ก่อน ดูแหวนเล็กนี่ก่อนนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมมีก็ ปล่อยบูชาไปแล้ว เหลือแต่แหวนเนี่ยกับพระอีกสองสามองค์ พระอีกสองสามเหรียญ นะครับ สำหรับแหวนนี้ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ ถ้าราคาคิดว่าไหวหรือว่าพอไปได้ผมก็ผมก็ จะแบ่งให้บูชาเพราะผมเก็บไว้ก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ ไม่ใส่ นะครับจะเป็นไซส์ไซส์เล็กนะประมาณห้า ห้าสิบสองมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไซส์ไซส์จะเล็กเพราะผมเป็นคนนิ้วเล็กเนี่ย แล้วผมใส่แล้วมันจะเล็กครับเนี่ย นิ้วผมจะเป็นคนนิ้วเล็กเนี่ยครับ นี่ครับ โอเค ใส่แล้วถอดยากผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะ เช่าบูชาต่อหรือว่าคิดว่าจะเก็บไว้หรือว่าอยากได้เห็นว่า สวยอย่างเงี้ยก็ ทักทายมาปิดได้นะครับเนี่ย เปิดเปิดให้บูชาครับเปิดให้บูชา นี่ครับ หลวงพ่อรวย รุ่นสร้างบารมี รุ่นสร้างบารมีปีห้าเก้าแล้วก็แหวนรุ่นนี้ปีห้าเก้า โอเคก่อนที่ท่านท่านจะ มรณภาพนะก่อนที่หลวงพ่อจะจะจะมรณภาพ ก็ เดี๋ยวอีก สามเหรียญสี่เหรียญนี่เดี๋ยวมันจะมีแต่ไว้ค่อยมาดูในคลิปถัดไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับแหวนวงนี้ผมผมเปิดนะครับถ้าใครสนใจก็ทักทายมา ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลงลง เฟซไว้ท้ายๆคลิปสำหรับหลวงพ่อหลวงพ่อพัดนะครับยังยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับน่าจะประมาณอีกยี่สิบกว่าเหรียญนะเนี่ยวางอยู่เนี่ยครับ นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ชมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเหรียญ เดี๋ยวจะทยอยลงทีละคลิปละคลิป นี่ก็มีดมีมีดมีดเล่มหนึ่ง แล้วอยู่ในนี้ก็รู้สึกว่าในกล่องนี้ออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะทยอยทยอยไปให้หมด ลงให้เพื่อนๆได้ดูทั้งหมด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาหลวงพ่อหลวงพ่อรวยมาขั้นไว้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าดูสองเหรียญนี้ นะครับ คลิปถัดไปเดี๋ยวดูสองเหรียญนี้หลวงพ่อรวยนี่สวยมากเนื้อทอง เนื้อทองแดงนะครับน่าจะเป็นแจกเหรียญแจกอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาดูสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมถ้าหากสนใจเหรียญไหนรุ่นไหนก็ติดต่อทักทายมาได้ในเฟซนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ